โผแต่งตั้งตำรวจไม่พลิกพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนั่งผบตรคนที่ สิบสาม ด้วยมติเอกฉันท์หกต่อศูนย์ โผผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นไปตามความคาดหมายค่ะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนั่งผบตรคนใหม่ด้วยมติเป็นเอกฉันท์ ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพิจารณาแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ สิบสาม ซึ่งที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์หกต่อศูนย์ให้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสขึ้นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ สิบสาม แทนพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ปัจจุบันพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบงานด้านความมั่นคงเป็นหัวหน้าศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศศูนย์บริหารงานจราจรศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินและศูนย์บังคับและต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ